สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็4 โมงแล้วนะคะ4 โมงเช้าแล้ว เมื่อคืนนี้ป้าอรก็มานอนนะคะ เฝ้าปู่ มานอนเฝ้าปู่ เป็นคืนที่4เนาะค่ะเนาะณตอนนี้นะคะ ลุงเสือภาษาก็มาแล้วนะคะ ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้ว มาส่งข้าวเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงเสือก็อยู่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะลุงเสือ นี่พ่อแม่พี่น้อง ลุงเสือละมักมุมเลลี่มุมลบมุม
พากันอยู่นี่นะเมื่อก่อนนะ
นี่เด้อลุงเสืออยู่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องสิเมื่อหยังถ่าเบิ่งหมอก่อน
โอ้ยไปกองกู
เออค่อยในละสิเมื่อก่อนหมูหมากาไก่ข่อยเด้อซะ
เมื่อรวด
เอา เอา หมูหมากาไก่ข่อยเด้อซะนะเจ้าก็อยู่ซะก่อนแหละ ลุงเสือหลบมุมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนย่าก็ออกมายืนอยู่ระเบียงนะคะ ข้างนอก ทางเดินเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ทางเดิน ตอนนี้ก็ แม่บ้านมาทำความสะอาดห้องนะคะ
เข้าบอกอีหนังเสีย
มาทำความสะอาดห้อง
ไข่ออกมามันก็ขึ้น
แม่บ้านเขาไปทำความสะอาดห้อง ก็เลยออกมาย่างมานั่นเนาะ ลุงเสือก็อยู่มุมหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นอย่าง
ย่าผ้าก็อยู่มุมหนึ่งอยู่คนละมุม ปูนอนอยู่ข้างใน พ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะ พอนก็มาแต่เมื่อคืนนี่ มาหอนนี่ก็ดึกแน่เมื่อคืนนี่
ก็แม่นพ่อเขา มันก็ตายเนี่ยตายยังบ่ได้
ไผ
เวลาขี้เวลาเหี่ยวหันดอก
ลูกชายตัวมันแห้งหลาย
โอ้ย
เออเว้าไปแม่ใหญ่อันนี้
พอพื้นเมียนสีเมียนโตด
เมียนขี้เมียนตดกับอันผู้ชายก็เมียนได้ เออ คือจังลุงเสือนี่ก็เมียนได้ ลุงพลก็เมียนได้
นั่นเบิ่งเนี่ยก็
เออ เออ
ลูกว่ามาแล้วผมก็
โอ้พ่อใหญ่นี่ก็ได้เนาะ เออ มันยามมันลุงพลมาเป็นหยังแล้วคือบ่ขี้ให้ลุงพลเมียนแน่เออ
บอกกับว่าจริงวันนี้
เออ อันลุงพลเว้าแล้วก็บ่ติงบ่
จริงอยู่โอ้ย
ติงอยู่
เป็นตะยางไว้ ทำลุงพลบอกแล้วก็เว้าวันนั้นเลย
ฮันเดซัน เออ
เอาให้ปงให้ว่างเอาวะ
เว้าง่ายๆคือลุงพลมานี่คือแบบ
เอ้ย
ลุงพลเว้าผู้เดียว อีโพนี่ตอดเงาเงือกๆแม่นบ่โอ้รับทราบแม่นบ่ แม่นบ่
อืม
เมื่อวานนี่เพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เว้าหลายแม่นบ่
ก็เว้าหลายความอยู่หั่นแหละ
เออ
กินก็จะกินหลายแล้ววะ
เออ
กินเขาอยู่
เออ
แบบว่าโรคไข้นี่
เออ
ไปยากจะให้ ย่างได้หั่นล่ะ
เออ
พระเจ้าแห่งเว้าแล้วก็ฟังตลอด
ให้กินมื้อละถ้วยเอาเนาะเนาะข้าวต้มมันเนาะซ้ำหมอให้เนาะซ้ำนั่นเนาะ
กินหลายมันลำบากผู้เบิ่ง
เออ เออ
เอาไปเอามามันก็ยาก
เออ
เฮาจะเจ็บไปไหว
เออ
ก็ลองเบิ่งแล้วคนโตใหญ่เนาะ
เออ ลุงพลกับผู้ชายลุงเสือกับผู้ชายว่าง่ายๆ
แล้วก็สมัคร ก็มา
แห้งเขาเจ้าหลายได้แห้งผู้ชายนั่นแห้งเป็นตามาเมียนขี้เมียนเหี่ยวอีโฟหั่นเออ อันนี้เจ้าดเจาะจงให้แต่ลูกไม่ยิ่งแม่นบ่นี่
ก็บ่แล้วก็ซอยกันทุกคนเลยเนาะ
เออ
คือลูกไผ่เลยซอยของเวลามา
โอ้ เออ
เวลาเราจะเฮ็ดจะบัดบ่มีคนน่ะ
เออเออ
อืม ทำลูกมาเอาย่างเสียก็ย่างก็คือโต
อืม อืมอืมมื้อเช้านี่ก็ย่างอะเด้
ก็จังว่าหั่นแหละ
เออซ้ำนั่นบ่ที่หมอเพิ่นมาอันเฮ็ดอัน ให้เราจับขยับแข้งขยับขาซ้ำนั่นแหละโอ้ย
นั่นล่ะเท่านั้นแหละมาบอกวิธี เออ
เออลุงเสือก็เฮ็ดได้
อืม
อืม
บอกวิธี
นี่แล้วข่อยถึง นี่แล้วข่อยถึงอยากให้ลุงเสืออยู่นำเวลาหมออันที่มาเฮ็ด อันบำบัดกายภาพ แบบว่าเฮ็ดให้พ่อไปท่าใดท่าใดอ่ะ
ก็มาอยู่แล้วก็เฮ็ดอยู่เด้
นั่นแล้วอยากให้เรามาเบิ่ง
มันเกิดช่วง
เออ
แล้วก็ฮู้จักอยู่เมื่อวานแล้วบ่เข้าไปเลย
ให้เราเขามานั่งเบิ่งหมอเพิ่นเฮ็ดวิธีเฮ็ดท่านั่นท่านี่เออให้เราจื่อให้เราจำลุงเสือนั่น เราก็เป็นหลักได้ลุงเสือก็ได้เราเป็นลูกชายกกเออ
จ้ะ
บ่แม่นหยังดอก อืม เพิ่นบ่ให้นิ่งกันเพิ่นว่า
เออ
เออ
ก็ซั่นตั่ว
เฮ็ดจั่งใดพ่อเนาะผู้ใดสิอยากให้พ่อเจ็บผู้ใดพ่อเป็นปัญญามเราเจ็บจะเป็นมาแล้วมันหันได้เบิ่ง บ่ว่าแม่บ่ว่าพ่อหั่นล่ะเออ พระอยู่ในบ้าน เฮาบ่เบิ่งเพิ่นยามนี้เฮาสิไปเบิ่งเพิ่นยามใดเออ คันยากเวียกยากงานก็ให้ อันนั้นซะก่อนให้ปะให้ว่างซะก่อนเพิ่นว่าให้มาดูแล เออให้มาดูแลผู้ที่เพิ่นป่วยนี่คือจังพ่อนี่ป่วยเดี๋ยวนี้หั่น ให้มาดูแลเราให้เราแข็งแรงเราก็อยากได้กำลังใจจากลูกจากหลาน บ่าวมืดมื้อนี่ มาหรือยังมื้อนี่มาเยี่ยมพ่ออุ้ยนั่น
อ้าวโอ้ยก็แล้วก็มาอยู่
มาอยู่บ่ บ่แม่นว่าไปแสดงหนังอยู่พุ่น บ่แม่นเด้เออ
คือเขาเจ้าก็ไป
มาได้มาได้ มาซอยกันดูแลปู่ได้ มาซอยกันดูแลพ่ออุ้ยเด้ เออ เพิ่นเลี้ยง ลูกเลี้ยงหลานมาจนว่าใหญ่จนว่า ตอนนี้เพิ่นบ่สำบายก็ต้องพากันมาดูแลเพิ่นได้
นั่นแหละ
ลูกเราเนี่ยโอ้ยหลายลูกหลานพ่อตุพ่องหลาย ลูกแม่ยายพานี่6 คน หลานเรานี่นับบ่ได้ เหลนออกมาอีกบ่เนี่ยโอ้ย บ่แม่นครึ่งร้อยแล้วบ่ บ่แม่ ฮอดแล้วบ่ครึ่งร้อย
โอ้ยเจ้า
ลูกหลานเหลนหลอดเจ้าอ่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก่อนก็จะแม่นบอกอีหยังดอก อย่าดึงเอาไปเป็นประเด็นอย่าดึงเอาไปเป็นมาม่าเด้อ ฟังตรงคงตรงขามก็ได้ สู้ข่อยนี่แบบว่า ทำจริงบอกง่ายๆไปย่าเข้าไปเสร็จแล้วมั้งป่านนี้นะทำความสะอาดนะ
เข้าไปดูหาจุดยืดเส้นยืดเอ็นแน่
<laughs> ไม่ใหญ่อันนี้คันลูกบอกให้เข้าไปเพราะว่าอยากยืดเส้นยืดสายซะก่อนมาสั่นว่าโอ้ประมาณนี้ค่ะทุกคนอย่าดึงเอาไปเป็นประเด็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่นยังเจ้าสิเมื่อหรอบ่ห่วย
นี่ธุระ
หมาข่อยยังบ่ทันได้เกียร์อยู่แหม
โอ้ยมันหากินหรอกนะบ่พูด
หมาข่อยยังบ่ทันได้เกียร์อยู่ได้อ้าย
ยาดอกมันมีเรียก
เอา นี่นะคะย่าก็เข้ามาแล้ว
จงไว้แล้วเขา
ลุงเสือป้าสากำลังเดินทางกลับนะคะโน่นค่ะ หลังจากมาส่งข้าวเช้าแล้วนะคะ ส่วนป้าออนก็รอนะคะรอคุณหมอใหญ่นะคะมาตรวจปู่นะคะ มาตรวจปู่แล้วก็วันนี้ก็รอลุ้นนะคะว่าคุณหมอใหญ่จะอนุญาตให้ปู่กลับได้หรือเปล่านะคะ ป้าออนก็ได้ถามนะคะถามพยาบาลแล้วนะคะ พยาบาลบอกว่า คุณหมอใหญ่จะเข้ามาช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็รอลุ้นค่ะว่าปู่จะได้ออกหรือเปล่าวันเนี้ย ป้าออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วลุงเสือเห็นตะลังไหวๆโน่นนะคะ